เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews กดหมายเลข ห้าสอง
เอามา
เงียบนะ
ไปเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับดารานักแสดงท่านนี้นะคะคุณหมากปริญค่ะเขาทำบุญอยู่บ่อยครั้งช่วยเหลือสังคมอยู่บ่อยครั้งรวมไปถึงมีโครงการดีๆอยู่บ่อยครั้งด้วยนะ
อืม
ล่าสุดคุณหมากปริญเนี่ยแท็กทีมกับแฟนคลับค่ะบอกว่าทำอาหารทำกล่องปันความสุข
ทำไม
อ่า
ปันความห่วงใย ให้กับผู้ที่เดือดร้อน
ค่ะ
เขาจับมือกันกับบ้านหมากพันทิพย์นะคะบ้านหมากพันทิพย์เนี่ยก็คือบ้านของหมากปริญแต่ว่าอยู่ที่เว็บไซต์พันทิพย์บรรดาแฟนคลับค่ะเขาบอกแบบนี้เลยช่วยเหลือกันในการระดมทุนจัดหาสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุด
อืม อืม อืม
พี พี อี แอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยหมวกตัวหนอนถุงมือยางถุงคลุมเท้ายาสีฟันสบู่แชมพูผงซักฟอกผ้าเช็ดตัวน้ำยาล้างจานเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิดในโรงพยาบาลต่างๆอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเขารวบรวมแล้วไปส่งต่อที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดแห่งด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือโรงพยาบาลสนามเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
ค่ะ
โรงพยาบาลสนามนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
อืม
อืม
โรงพยาบาลสนามพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์จังหวัดนครศรีธรรมราชโรง
ค่ะ
อืม
อืม
พยาบาลท่าสองยางจังหวัดตากโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากและหน่วยงานดับเพลิงวัดครุฑ
อืม
กรุงเทพมหานครคุณหมากค่ะคุณผู้ชมคะในฐานะที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการรวบรวมตัวเองและแฟนคลับเนี่ยนะเขาบอกแบบนี้ค่ะว่าโควิดระลอกนี้หนักและยาวนานจริงๆผมและแฟนคลับเลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่จิตอาสาทีมด่านหน้าทุกๆหน่วยงานที่สละเวลาและทุ่มเทแรงกายแรงใจเหน็ดเหนื่อยการทำงานกันอย่างหนักหน่วงเพื่อพวกเราคนไทยทุกคนด้วยการส่งสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปให้นะครับ
อืม
ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์และช่วยเติมพลังใจให้กับทุกคน คนที่มีแรงสู้เราจะต้องสู้กันต่อไปแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่พวกเราพอจะทำได้ในเวลานี้แต่พวกเราก็จะทำมันอย่างเต็มที่แทนคำขอบคุณจากหัวใจพี่น้องคนไทยทุกคนสู้ๆนะครับพวกเราทุกคนจะสู้ไปด้วยกันช่วยกันแบ่งปันช่วยเหลือและส่งต่อกำลังใจให้กันเพื่อที่จะก้าวผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะครับ
โอ้โห
ขออนุโมทนาบุญค่ะน้องมาร์ค
ค่ะนะคะโอ้
ค่ะก็คนละไม้คนละมือเนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
เห็นไหม่มีหลายๆคนดาราแทบจะไม่ได้เป็นดาราแล้วนะคะ
เป็นนักสังคมสงเคราะห์ไป
<laughs>
ถูกต้อง
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะ ช่วยช่วยกันในช่วงนี้คุณผู้ชม
อืม